ตัวอย่างก็เช่นเรื่องของค่ารอบที่ไม่เป็นธรรมที่ฝั่งบริษัทแพลตฟอร์มสามารถลดค่ารอบได้ตามอำเภอใจโดยไม่สนข้อเรียกร้องของกลุ่มไรเดอร์ ซึ่งสวนทางกับการเรียกเก็บค่า GP หรือว่า Gross Profit ที่เก็บกับร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่เคยลดลง รวมไปถึงค่ารอบที่แตกต่างกันของโซนกรุงเทพและต่างจังหวัดทั้งที่ค่าน้ำมันยังเท่ากันทั้งประเทศ ปัญหาระบบงานพ่วงที่บังคับให้ไรเดอร์ต้องควบรวมงานทีละหลายหลายงานในเวลาเดียวกันคือต้องทำงานมากขึ้นนะครับแต่ค่าจ้างลดลง รวมไปถึงปัญหาการจ้างงานที่ไม่เป็นธรรมไม่ว่าจะเป็นการลงโทษแบนงานโดยไม่เปิดเผยสาเหตุการที่ไรเดอร์ต้องแบกรับค่าต้นทุนหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตที่ผมสวมใส่ในวันนี้กล่องใส่อาหารค่าบำรุงค่าเสื่อมของยานพาหนะ ค่าเสื่อมโทรศัพท์หรือแม้แต่ค่าเสื่อมร่างกาย ท่านประธานครับ